เป็นกำลังใจให้กับเธออยู่ตรงนี้จะคอยดูแลอยู่เพื่อเธอไปยันเช้าห่มผ้าด้วยนะอากาศคืนนี้มันหนาวเธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตรงนี้มีฉันอยู่ทั้งคนถ้าเธอไม่สบายจะคอยดูแลรักษาจะทำให้ใครๆต่างก็รู้สึกอิจฉาว่าเธอโชคดี แค่ไหน
อันนั้นเพลงอะไร อันนั้นร้องกี่โมง
จริงคือเอาไง
คืออะไรอ่ะ นี่คือร้องเพลงเหรอ
อะไรร้องอะไรเนี่ย
คืองงร้องอะไร
ไม่เข้า
อะไรวะคนนั้นมากไม่ไหว
ใช่ต้องด่าแบบต้องด่าว่า
อะไรเอ่ย
อ่อม
รัดเรามีเรื่องคุยด้วยมัน
แล้วมันจะดีไหมเนี่ยแล้วทำหน้าแบบเนี้ย
อ๋อก็ไม่ได้ตั้งใจว่า
ไม่ตั้งใจโคตรคิตตี้เลยนะ